สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Lin Xili
วันนี้ก็เป็นวันศุกร์เหมือนเดิมค่ะ วันศุกร์ที่เท่าไหร่คะ
วันศุกร์ที่ 2
เดือนอะไร
พฤษภา
วันนี้ขึ้นเดือนใหม่แล้วนะ พฤษภาพศอะไรจ๊ะ
2568
โอเค มา เริ่มทำกันบ้าน ดูซิว่าวันนี้มีหุ้นอะไรบ้าง เริ่มจากตัวแรก SISB ลูก ดูที่ Time Frame Day นะ เป็นไง ตัวนี้
ตัวนี้เป็นขาลงสโตตัดขึ้นเหยียบเส้น
ขาลงทำไมเล่น
เพราะว่ามันจะกลับตัว
เราอย่าเพิ่งดูว่ากลับไม่กลับตอนเนี้ย เอาจุดแรกเลย ก่อนที่จะกลับตัวมันคือดูตรงไหน
โลยก
โลมันเริ่มยกแล้ว คราวนี้เราก็ดูซิ อันนี้คือโลต่ำสุด อันนี้โลเริ่มยกแล้ว แล้วก็หนูดูนะคะ อันนี้ time frame day เมื่อ3วันแท่งที่3ก่อนหน้านี้นะ มันแดง หลุดค่ะ หลุดเส้น EMA ลงมาแล้วเมื่อวานมีการดึงกลับเขียวสวนขึ้นไปเลยแท่งเบอร์เริ่ม แล้ววันนี้ยังยืนอยู่ได้ ยังไม่หลุด ตัวนี้เลย น่าสนใจ ถ้าหนูจะซื้อแถวนี้ลูก ขอ stop loss หน่อย stop loss อยู่ตรงไหน ลึกไปนะ stop loss ขึ้นแล้ว ไม่ลึกขนาดนั้นลูก กี่บาทลูก
17.95
เอาไป 18 บาทเลขกลมๆ เห็นไหม เพราะว่ามันมีการดึงกลับ แล้ววันนี้ก็ยืนไม่หลุดเส้น EMA เพราะฉะนั้น stop loss เราไม่ควรจะลึกแล้ว 18 บาทนะคะ stop loss ขอเป้าหมาย take profit รอบแรก กี่บาท
เป้าเลย
กี่บาท เท่าไหร่
20.75
20.7 นะลูก คราวนี้ถามเป้าถัดไปลูก กี่บาทคะ
22 บาท
22 บาทได้กลมๆโอเค ให้ไป2เป้า ตัวนี้ ถัดไปเป็น IVL Time Frame Day เหมือนกัน หนูเห็นอะไรบ้าง ตัวนี้
เป็นขาลง Stoch ขึ้นเหยียบเส้น
ส่งคล้ายๆกับตัวเมื่อกี้นะ ขาลงทำไมเล่นลูก เหมือนเดิม
โลยก
โลเริ่มยกแล้ว แล้วก็เรามาขยับเป็น time frame 60 นะ เพราะวันนี้มันปิดเป็นเข็มข้างบนเห็นปะ เป็นไส้เทียนอยู่ข้างบนเนี่ย คราวนี้เราลองมาดูย่อยลงไปอีก time frame ชั่วโมงสิ อ่ะ คราวนี้พอมาดู time frame ชั่วโมงแล้ว ถือว่าตัวนี้ยังสวยอยู่ เพราะถึงจะเป็นไส้เทียนลงมาแต่ time frame 60 ยังไม่หลุดนะ ตัวนี้ ถ้าเราเข้าแถวเนี้ย stop loss ตรงไหน ขอดูที่ time frame 60 กี่บาทคะ กี่บาทเอ่ย
19.1 บาท
มาให้ 19 บาทเลย เอาตัวเลขกลมๆไป 19 บาทเป็นจุด stop loss แล้วตัวนี้ซื้อใกล้จุด stop loss มาก แต่บางทีนะ มันอาจจะมีการไหลลงมานิดนึงก็ได้ เนี่ย สุดท้ายก็คือตรงนี้ลูก 16.7 จุดนี้ก็คืออย่าให้หลุด ถ้าหลุด 16.7 นี่ต้องออกหมดแล้วนะ คราวนี้ถ้าเรามีของอะลูก เราเปลี่ยนไปทาง frame day ถ้าเรามีของแล้ว ตัวนี้เป้าหมายของ Take Profit เราคือ เท่าไหร่ จุดแรก
เทคโปรฟิต 20 บาท
20 บาท 20 บาทแถวนี้แหละ มันก็เป็นจุดที่วันนี้มันไปแตะแล้วมันไม่ผ่าน เพราะฉะนั้นเราไม่รู้ว่าถ้าไปแตะอีกรอบนึงจะผ่านไม่ผ่าน เราก็จะใช้จุดนี้เป็นจุด Take Profit ไว้ก่อน จุดแรก ขอเป้าถัดไป ถ้าผ่านล่ะ ขยับอีกหนึ่งเป้าสิ กี่บาทคะ
21 บาท
21 บาท อ่ะ อันนี้ขอแถมอีกเป้าหนึ่งแล้วกัน เผื่อฟุก อ่ะ ขออีกเป้าหนึ่งเท่าไหร่ลูก
21.5 บาท
นะ 21.5 มันคือแถวนี้นะ 21.5 หรือว่า 22 แถวนี้ 21.5 หรือ 22 ก็ได้ อ่ะ คราวนี้ก็เปลี่ยนตัวได้แล้ว เป็น BJC Time Frame Day เหมือนกัน หนูเห็นอะไรในตัวนี้ลูก Time Frame Day
เป็นขาลง Sto ตัดขึ้นเหยียบเส้น
ตัวนี้ทำไมเล่นได้คะลุง
เพราะมันเริ่มขึ้นแล้ว
อันนี้เขาเรียกว่ากลับตัวแล้ว ไอ้สองตัวนั้นอะยังไม่กลับดี แต่ว่าอันนี้เริ่มกลับแล้ว เพราะว่ามายืนอยู่เหนือเส้น EMA สีแดงคือ EMA อะไรลูก
EMA 200
แล้วมันยกไปหลายยกแล้วนะ ไอ้สองตัวที่ผ่านมา มันเพิ่งจะยกเดียว อันนี้ยกหนึ่งยกสองยกสาม แล้วก็เบรกขึ้นมายืนอยู่เหนือ EMA สีแดงด้วย Sto ก็ตัดย่าง
ตัดแล้ว
ตัวนี้เข้าได้แล้ว stop loss ล่ะ กี่บาทคะ กี่บาทเอ่ย
23.5 บาทค่ะ
23.5 คือแต่แถวนี้มาให้มาถึงเส้น EMA 200 เลยลูก ตรงนี้คือประมาณ 23.2 นะ ให้มาถึงตรงนี้เลย 23.2 ทีนี้ถ้ามีของอะลูก เป้าหมาย take profit ของหนู มาขอบีบกราฟเข้ามาก่อนเพื่อให้หนูเห็นด้านซ้ายลูก อ่ะ เป้าหมายแรกคือกี่บาท กี่บาทคะ
24.5 บาท
ถูกต้อง ขออีกหนึ่งเป้าสิ เท่าไหร่เอ่ย
25.3
มาขอขยับขึ้นไปจนถึงตรงนี้เลยนะ นี่ ประมาณ 25.75 25.75 เป็นอีกหนึ่งเป้านะ ตัวถัดไป CKP Time Frame Day เหมือนกัน CKP ตัวนี้เป็นไงบ้างลูก Time Frame Day
ตัวนี้เป็นขาลง Sto ตัดขึ้นเหยียบเส้น
ขาลงทำไมเล่นได้ตัวนี้
เพราะว่าโลยก
ยกแล้ว นี่ไง ยกแล้ว แล้วก็มายืนอยู่เหนือเส้น EMA ด้วย Sto ก็ตัดแล้วเข้าได้นะ ตัวนี้ถ้าเราซื้อแถวเนี้ย stop loss ละจ๊ะ อยู่ตรงไหน
Stop loss
กี่บาทลูก กี่บาทคะ
2.7 บาท
คราวนี้ถ้ามีของล่ะ มาขอบีบกราฟนิดนึง จุดหมาย take profit ของหนูจะอยู่ตรงไหน อ่ะ ดูสิ จุดไหนคะ กี่บาทเอ่ย
3 บาท
3 บาทเป็นเป้าหมายแรก ขออีกเป้าหนึ่งสิ กี่บาทคะ
3.2
ให้ไป2เป้านะตรงนี้ ถัดไปเป็น AU ลูก Time Frame Day เป็นไงบ้างตัวนี้
ตัวนี้เป็นขาขึ้น Sto ตัดขึ้นเหยียบเส้น
ขาขึ้นแต่ว่าตอนนี้มันมีการ หลุดเส้น EMA ลงมา แล้วก็มา sideway อยู่ตรงเนี้ยมันเกาะอยู่ตรงเส้น
ไซด์เวย์
EMA เนี่ย sideway แถวนี้เนี่ยแต่ตัวเนี้ยเราเอามาเล่นได้ เพราะว่า sideway เราก็เล่นได้เนาะอยู่แถวนี้ แล้วก็ดู low สิ low ก็ไม่ได้ต่ำลง นี่คือ low สุดท้ายแล้วมันก็ขยับขึ้นมา แล้วนี่ low ก่อนหน้าที่จะเป็น low ปัจจุบัน เนี่ย ตอนนี้ก็เล่นได้แหละ เพราะว่าเรามี low ที่ชัดเจน ไม่ได้ต่ำกว่าเดิม Sto ตัดแล้ว ตัวนี้ถ้าเข้าแถวเนี้ย stop loss ตรงไหนลูก
Stop loss
กี่บาทคะ
8.9 บาท
8.9 แล้ว take profit ล่ะ เป้าหมาย ม้าขยับขึ้นไปอีกนิดนึงลูก เออ แถวนั้นดีกว่า กี่บาทลูก
10 บาท
เออ10 บาทเลย เป้าหมายคือ10 บาท อันนี้คือจุด take profit ของเราแล้วนะคะ อ่ะ โอเค เรียบร้อย วันนี้ทำการบ้านทั้งหมด5ตัว
5 ตัว
เออ จบเรียบร้อยแหละ ฝากบอกอะไรพี่ๆบ้างลูก
ฝากกด subscribe กดกระดิ่ง จะได้คลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องหลินซีรีส์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย